ได้ฤกษ์อุปสมบทแล้วโดนัทภัทรพลมาอัปเดตข่าวพระเอกหล่อทางวิกหมอชิตเจ็ดสี กับพระเอกมากฝีมือมากความสามารถ แถมบอกเลยว่าหล่อมากๆที่สุด กับพระเอกโดนัทภัทรพลเดชพงศ์วรานนท์ ล่าสุดเข้าไปขอขมาลาบวชกับผู้ใหญ่ทางช่อง เจ็ด เอส ดี โดยมีคุณนิวหนวดได้อัปเดตกำหนดวันอุปสมบทของหนุ่มหล่อโดนัทภัทรพลกันแล้ว ผ่านช่องทางอินสตาแกรมของคุณนิวหนวดเอง กับการลงรูปภาพร่วมเฟรมหนุ่มโดนัทภัทรพล และคุณแม่ของหนุ่มโดนัท พร้อมแคปชั่นบอกว่า อนุโมทนาสาธุครับ และก็แท็กหาโดนัทภัทรพลพร้อมทางคุณแม่อีกด้วย และบอกโดนัทจะเข้าบวช สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ครับ เรียกว่าท่ามกลางแฟนๆ และคนบันเทิงคอมเมนต์กันรัวๆ ร่วมอนุโมทนาสาธุ กับพระเอกโดนัทภัทรพลกันเยอะมากๆ และถ้าใครคิดถึงโดนัทภัทรพลก็รอติดตาม ชมผลงานของโดนัทภัทรพลกันได้กับละคร เลไลเกมลวงและรักร้ายสายลับ ปิดกล้องไปแล้วทั้งสองเรื่อง ก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ โดนัทภัทรพล สาธุค่ะ